ก็สวัสดีครับน้องหรือสวัสดีเกมเราอีกนั่นเองวู้ คลิปนี้หน่อยครับคลิปเราก็จะมา สร้างโรงรถกันนั่นเองใช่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 
ลงรถ
ซึ่งโรงรถของเราก็หยุดหมุนได้แล้ว <laughs> หยุดหมุนได้แล้ว โรงรถของเราก็จะใช้วัสดุดิบก็คือวัตถุดิ
วัสดุดิบ
บคืออะไร
จะมาทำอาหารเหรอ
ไม่ทำคนนี้ช่วยคิดหน่อยเอาแบบสีขาวดีไหมเนี่ยคือดูหน่อย เอาสีขาวดีไหม นี่ก็ดีมั้ง
มันควรเป็นสีเทามากกว่านะแล้วก็ปรับเป็นไม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกมั้งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราก็จะเอาวางต่อกันเรื่อยๆแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องนี่เลย บิกิไฟมันให้มันใหญ่ๆ เพราะว่าเราต้องการกำแพงที่ใหญ่ยักษ์ เดี๋ยวใหญ่ไปไหม
ผมยังไม่รู้เลยว่าควรจะสร้างโรงรถแบบไหนเพราะว่ามีหลายแบบ
ผมจะแบบมันก็ผมว่าผมจะสร้างแบบ
ที่เก็บรถเหรอ
ที่เก็บมันเป็นโรงรถแบบ ไม่ใช่ที่เก็บรถอะมันไม่ออกที่เก็บรถอะเหมือนแบบเป็น
ที่บีบอัดรถ ที่บีบอัดรถอะ
อู่รถประมาณนั้นอะ
อ๋ออู่ซ่อมรถ
อู่ซ่อมรถประมาณนั้นอะใช่เลยรถที่เราจะเอามาซ่อมก็คือรถแบบ
เบอร์เกอร์ค่ะ
ไม่ใช่เราต้องทำแบบ อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะมีคนเอา burger car มาซ่อมก็ได้เฮ้ยว่าไปกินมัน burger car มันขับไม่ได้อะเขาบอกว่ากินได้แค่อย่างเดียว <laughs> ก็เป็นไปได้
อย่าไปกินเถอะ กินทีฟันหัก
อย่ากิน ที่ตาย ขออธิบายก่อนก็คือ ตอนนี้สมมติอันเปิดประตูนี้จะปิดเอาไว้เปิดประตูนี้จะเปิดแค่ประตูเดียว เพราะว่าประตูเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเปิดปิดยากแค่ไหนในการเปิดปิดครั้งหนึ่งพอเลยผมคิดเลยขี้เกียจก็เลยทำไปแค่หนึ่งประตูก็พอ ไม่ได้ขี้เกียจมันก็เอาไว้เป็นแบบสไตล์อะไรเงี้ยให้แค่หนึ่งประตูพออะไรเงี้ย แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ก็ทำทำไมเนี่ยทำไมไม่ทำอันใหญ่ๆไปเลย
ไม่ผมจะทำเป็นแบบมีสองประตูอะไรเงี้ย มันดูแปลกๆ
ใช่ไงมัน unsatisfying
<laughs> เดี๋ยวประตูนี้เราจะใช้อะไรทำเป็นประตูดี
ไม้
พอเลต ใช่ไหม
นะ
ไม้อะไร ประตู ผมจำได้ว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆไม้พอเลตอะไรอะ แต่ว่าสีของมันควรจะเป็นสี
เดี๋ยวผมทำพื้นได้ไหมทำพื้นหน้า
ได้
ตรงข้างในอ่ะ
ได้
เอาพื้นแบบไหนพื้นไม้เหรอ
พื้นไม้ได้พื้นไม้ เดี๋ยวผมต้อง
ไม้สีมันจะแปลกหน่อยนะ
ได้ไม่เป็นไร อ่ะโอเค
ไม้สีประมาณนี้ได้ไหม
อันนี้สีเทาไปได้อันนั้น
เนี่ยไม้เนี่ยประมาณนี้
ได้ผมเห็นละ
มันไม้สนอะ
ไม้สน ทำพื้นไว้นะ โอ้เดี๋ยว
แต่พื้นมันก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทำไปแบบนี้มันก็ดูดีกว่าเดิม
<laughs> ใหญ่ไปปะเนี่ย ใหญ่ไป ปะ ไม่สิเล็กพอละ ไปลงรถที่ แปลกๆมันก็ดูแปลกจริงๆแล้วแหละ ผมควรจะทำอะไรให้มัน
ทำประตูไว้2อันแต่ว่าเปิดแค่อันเดียว
ใช่
แต่มันก็ได้อยู่นะถ้ามองจากข้างใน
ใช่ถ้ามองจากข้างนอกนี่คือแบบ <gasps> โรงรถที่ผมอยากสร้างมันคล้ายๆโรงมันอยากให้มันเหมือนในโรงรถใน GTA <laughs> โรงรถใน GTA คือแบบมันสวยมากนั่นแหละ แต่คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าในอีเกียมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนแบบ เช่นประตูอะไรยังเปิดไม่ได้เลย <laughs> ประตูยังเปิดไม่ได้ อ่ะ โอเค
ด้านไหนเป็นทางซ่อมรถอ่ะ
ก็ด้านซ้ายด้านซ้ายตรงนี้
ด้านตรงนี้เหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตรงที่คุณตรงนี้เหรอ
คือเดี๋ยว
ด้านไหนเป็นด้านวางอุปกรณ์เอาเถอะ
ด้านคือแบบอุปกรณ์จะอยู่รอบๆอุปกรณ์จะอยู่รอบๆ
โอเคตรงกลางก็คือที่ซ่อมรถ
ตรงกลางใช่ นี่ตรงนี้ทั้งสองที่เลยเนี่ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แต่ตรงนี้มันปิดไว้เลยไปทำไม่ได้ <laughs> ก็ดูแปลกจริงดูแปลกจริง
ยกเว้นในร้านอ่ะ
ในร้านใช่ใช่เดี๋ยวผมช่วยคนนี้ดาปูดีกว่า
ไม่ คุณช่วยผมกินหน่อยเอา satisfying นะ
อะไรนะ
เอาแบบ satisfying นะไม่เอาแบบ unsatisfying
<laughs> หัวเราะแบบนี้อันแบบอัน satisfying ดีกว่า
คุณ อย่านะ
พอไหมพอไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ ไม่แต่ไม่ได้เลย
โอ้โหเยี่ยมมาก การปูพื้นแบบผมก็คือกด V แล้วก็นี่ คนนี้จะสามารถ copy ของเนี่ยไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> อ่ะเรียบร้อย
Thank you ต่อไปก็ปูผนังให้หน่อยอีผนังปูแล้ว รูปภาษาอังกฤษว่าอะไรนะรูป
roof ก็คือ นั่นแหละหลังคา
หลังคาทำหลังคาให้หน่อย
นี่คนนี้เดี๋ยวก่อนผมจะทำเป็นเขตกั้นไว้
กั้นทำไมอ่ะ
กั้นแบบจะมีรถเขามาซ่อมได้2คันไง
อ๋อ
แต่อีกประตูหนึ่งพังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซ่อมไม่ได้ อีกประตูหนึ่งพัง ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปทำหลังคาด้วยแล้วกัน ราคาก็ basic basic เลยใช้เพจเหมือนเดิมเลย
ไม้พอเลต
ไม่จะใช้เราจะใช้ไม้สีอะไรดี ไม้เอาไม้สีนี้ดีกว่า เป็นแบบไม้สัก wood plank
เอาไม้สีแบบนี้ดีกว่าเอาแบบ
ไหน
เหมือนพื้นอ่ะเอาไหม
ไม่เอา นี่แบบนี้ได้ไหมอันนี้มันแดงไป
ใช้พื้นแบบผมก็พอแล้วก็ เอ้ใช้อันนี้
อ่ะ โอเคเรียบร้อย เอาให้มันใหญ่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 กว่านี้ ตุ่ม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 
คุณดูมีเขียนมาอีก2อันได้ไหมไอที่ทำให้รถมันสูงขึ้นอ่ะ
ฮะไหน
ข้างในเลย ดูมีเขียนมาอีก2อัน
ข้างนะอ๋อเดี๋ยว อีก2อันใช่ไหมไหน
ใช่
1 2แล้วคนนี้จะทำทางขึ้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวคุณก็รู้เอง
ก็งงอะ <laughs> ของงงกับของคุณ
อย่างงงได้
จะงง อ่ะ ไม่ได้ FC จะมาจะให้เทปอนนะเทปอนไหมหรือไง หรือไม่ต้อง พี่เนี่ยไม่รู้
ได้ผลก็ได้
ไม่รู้เขาจะมาป่วนมาหรอ
ไม่รู้ก็บอกเขาไปสิว่าสร้างโรงรถอยู่
เออ
ไม่อยากดูไปอันไหน โอ๊ยทำไมมืดจังวะติดไฟดิ
ไม่รู้ ได้เดี๋ยวนะไปนั่ง
ติดอันนี้เนี่ยมองอะไรไม่เห็น
แป๊บหนึ่ง กำลังติดนะ กำลังหาอยู่ ต้องติดเยอะๆเลย ไฟของอู่รถมันต้องประมาณไหน
จริงก็ได้มันสว่างอ่ะโคไฟจริงก็ไม่เป็นไร
นี่ด่าปะ ตอนนี้ร้านของเราก็ได้ตกแต่งแบบ <coughs> ตกแต่งหมดแล้ว ไม่ใช่ร้านขายปืนพวกนี้ไม่ใช่ปืนด้วยมันคือเครื่องมือในการ เครื่องมือในการซ่อมรถใช่มันคือเครื่องมือในการซ่อมรถ ไม่ได้เอามาบึ้มรถลูกค้านะรถบึ้มรถลูกค้านี่ผิดกฎหมายตายแน่บอกเลย แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะมันคืออะไร มันคือล้อ <laughs> มันคือล้อ คิดได้มากเลย
ล้อที่โคตรสว่าง
ใช่โคตรจะสว่างเลย ร้านแต่งรถของเรานี่ก็แบบ <laughs> แปลกๆเนาะ แล้วก็ผมอยากจะสร้างฮะอะไรเหรอ
เนี่ยคุณมามีลูกค้าคนหนึ่งแต่เขาไม่ได้เอารถมา เขาเดินผ่านไปแล้วอะ
เขาไม่เอารถมาเขามาทำอะไรอะ เขามาทำอะไรเขาแค่เดินผ่านเหรอ อย่าบอกนะว่าเขาจะมาซื้อปืนอ่ะนี่ไม่ใช่ปืนอันนี้วัสดุเผื่อไปยิงคนอื่นนี่คือได้ซ่อมรถไปในตัวด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะสร้างโต๊ะสำหรับ
พอจะทำโต๊ะกินข้าวโต๊ะแบบโต๊ะนั่งเล่นระหว่างรอซ่อมรถอะไรแบบนี้
พนักงานด้วย ได้ เดี๋ยวผมจะสร้างโต๊ะสำหรับพนักงานจ่ายพนักงานแบบคิดเงินอะไรเงี้ย
คิดเงินข้างนอกก็ได้มั้ง
ไม่คิดเงินข้างในนี่แหละ
คือร้านซ่อมรถคือเล็กเล็กจริง
ใช่ก็เล็กๆมินินี่แหละต้นทุนแบบต่ำ ต่ำมาก
เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ จะได้มีต้นทุนเยอะๆเอามาทำคลิปให้สนุกสนุก
<laughs> คุณทำอะไร
เก้าอี้ผมดูใหญ่มากเลยนะแบบกว้างโคตรอะ
คุณทำอะไรอะ
ผมทำเก้าอี้แล้วก็ทำที่นั่งเล่นไปในตัว ไม่ตรง
เราก็จะไม่กลัวอีเกียบางครั้งตอนกลางคืนอีเกียก็จะมาตบเราใช่ปะนี่เลยแล้วก็เอาวัสดุพวกนี้มาทำเป็นปืนชั่วคราวได้
ยิงแต่ยิงไม่ได้
เอา <laughs> ยิงได้บางครั้งมันจะยิงได้
โอ้ยนะ ความรักความเมตตา
<laughs>
คุณทำอันนี้มันเล็กลงหน่อย
ได้ ร้านของเราก็ดูเหมือนว่าใกล้เกิดจะเสร็จแล้วนะเพราะว่าเราก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
เล็กอีกเล็กให้มันแบบคล้ายๆจานเลยอะ
อ่ะ
เล็กอีกเล็กกว่านี้เล็กเล็กโคตรโคตรอะอีกนิดนึง พอ
โอเค
เธอจะมาทำเป็นจาน
อือฮึ แต่รถที่เราบ้าว่าที่เราจะเอามาคือ รถอันนี้ แต่เราต้องทดลองก่อนนะว่ารถอันไหนมันสามารถทำได้บ้าง
เบอร์เกอร์ขา
ไม่ใช่ Burger Car Burger Car ขับไม่ได้ บางคนจะเอา Burger Car มาด้วยนะบางครั้งอาจจะเป็นไปได้ เมื่อกี้มีใครได้ยินไหม เนี่ยรถมันไถไม่ได้อ่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยได้นะ เดี๋ยวดู
ได้แต่มาถ่ายได้แค่นี้เดียว
นี่วิ่งไปนู่นเลย
คุณถ่ายไปอะไรเนี่ย
ผมใช้เจ้าเครื่องมือนั่นไงคุณนิดา
ไหนเครื่องมือไหนที่คุณใช้เมื่อกี้
ได้ เดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแบบไหน
ก่อนอื่นนะผมเขียน teleport waypoint เอ๊ะ create waypoint ก่อนเดี๋ยวตาย หากลับบ้านหาบ้านกลับไม่เจอตัวปีนี้อันเนี้ยแต่ก่อนมันใช้ไม่ได้ใช่ป่ะตอนนี้รู้สึกว่าพอเขาอัปเดตมาใหม่
นี่คุณดูวิเขียนมาสองอันเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเอ้ย
แป๊บนึงนะ
คุณลองทำไปข้างหน้าสิ
ดูคนนี้ได้ดูก่อนคนนี้ได้ดูผมก่อนเดี๋ยวผมจะหาดูผมจะสอนวิธีเล่นหนึ่งสอง วิ ไปนู่นเลย
นี่มาต้องเรียกแบบนี้
คุณนิดาเขาเล่นแบบนั้นไม่ได้คุณนิดามันต้องเล่นแบบนี้ดู เดี๋ยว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 ขอนอกเรื่องนิดนึงขอนอกเรื่องนิดนึงขอนอกเรื่องนิดนึง นี่เอาเพจมา
อ่ะผม
ขอนอกเรื่องก่อนขอนอกเรื่องขอนอกเรื่อง
คุณทำอะไร คุณทำอะไร
แลม <laughs> แลม
คุณทำอะไร
นี่ เดี๋ยวหรือว่าเราควรจะเสกไอ้ชังกันแลมมาเลย นอกเรื่องนอกเรื่องก่อนขอนอกเรื่องก่อน
ทำ
คุณนิดาหลบคุณนิดาหลบ
อ้ว
เออเออดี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 ก่อนดีดีก่อนหนึ่งสอง Big lamp spawn เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ทำไมทำไมอ่ะ อ๋อ
<laughs> คุณธิดาเขารู้แล้ว
เดี๋ยวค่อยมาเล่นถ่ายคลิปก็ได้คุณ
<laughs> อ่ะขอลองไงไปวิ่ง
นี่เราต้องเล่นลงข้างล่างถึงว่าจะถึงจะสนุก
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันหรอก <laughs> มาอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคมาตอนนี้ลงรถของเรา
ก็ไปคราวหน้าเราสร้างร้านจากเวอร์ชันกันเรากันเลยนะ
ช่วยจากเราโอเคพอแล้วมั้งน่าจะพอแล้วมั้งโอเคคุณธิดา
แค่หมูสปาตั้งเยอะสรุปวางได้แค่2 อัน
<laughs> เอาออกมาเถอะอ่ะพอแล้ว อันนี้ก็ร้านของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ yes ใช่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 
ผมไม่รู้จะวางอันนี้ไว้ไหน
ก็ไปวางไว้หน้าบ้านวางไว้หน้าเอ้ยเดี๋ยวเอามาคุณนิดาเอามาคุณนิดาเอามาคุณนิดาเอามา
วางไว้ตรงนี้
คุณนิดาเอามาไม่ผมคิดออกแล้วเป็นรูปแบบรถไง เป็นรูปแบบรถ
ไม่รถไม่มีล้อ
นี่ <laughs> รถ
รถไม่มีล้อติดล้อให้เขาหน่อย
ไม่ยังไม่ติดผมไม่ติดอะไรทั้งสิ้นได้เดี๋ยวผมจะติดล้อให้ เดี๋ยวนะดูล้อ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวเราก็เข้าสู่ช่วงโรเพกันเลยไป วันนี้เปิดร้านวันแรกมีคนเข้ามาไหมเฮ้ยลูกค้าป้านั่นอ่ะ อ้าว รถ นั่นรถของคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณมีปัญหาอะไรกับรถหรือเปล่าครับ
รถไม่มีล้อถ่ายมาไม่ได้
ผมจำได้ว่ารถคันนี้มันมีคนเคยถ่ายอย่างนี้นะแล้วก็หลบ นี่
เออคุณเอาไปเถอะถ้าจะเล่นสักขนาด
<laughs> พนักงานเล่นเอง เดี๋ยวผมจะซ่อมให้มันนะครับเดี๋ยวผมจะซ่อมให้มันขับไว้ได้ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาล้อมาติด เอาเกียร์กี่ล้อดี3ล้อดีไหม3ล้อ
เอาหนึ่งล้อก็พอละ
อ่ะ 2 4
ล้อละกี่บาทอ่ะ
ล้อละ10,000 บาท ล้อละ
เอา ครึ่งล้อ เอาครึ่งล้อ
นี่
เอาครึ่งล้อ
ไม่ได้ต้องเอาทั้งล้ออ่ะนี่ครับรถนี่ครับรถคุณลูกค้าอ่ะเชิญเอาได้เลย
เอาครึ่งล้อ
เชิญเอาได้เลยรถคุณลูกค้า
แล้วเราจะเหยียบขึ้นมาอย่างไง เหยียบ
ยกขึ้นเลยครับ
ขึ้นมาอันหนึ่งล้อแล้วก็จะแบบ
เออ
ติดค้างอยู่ที่ตรงนั้น
ไม่ใช่ตอนนี้ล้อมันสิงสถิตเข้ามาในรถแล้วไง
อ๋อ สิ่งสถิต
สิ่งนั้นนี่เข้ามาในรถแล้วตอนนี้เราก็สามารถใช้รถได้แล้วนี่ วิว
เมื่อกี้ตอนนั้นที่คุณตอน
อ้าวรถหายเอาอยู่นี่
อ้าว อ๋อตอนนั้นที่คุณเอาไปเล่นมันก็ใช้ได้อยู่แล้วดิ
นี่ไม่ใช่อันนั้นมันมีอันนั้นรถมันติดล้ออยู่ในอันนี้คุณทำล้อหายก็เลยไม่ได้
อ๋อ ตอนที่ฉันถลายมาคือล้อมันหายแล้ว
ใช่ล้อมันหาย ล้อมันไม่ได้อยู่ในใจ ล้อมันไม่ได้อยู่ในรถ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะไปเที่ยวกันบ๊ายบายยืนกันที่ช่องเดอะเกมบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บาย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